และนี่คือคอมเมนต์ที่ได้รับความนิยมจากวีดีโอตัวแรกเกี่ยวกับการพัฒนาการศึกษาไทยของเราจากคอมเมนต์ทั้งหมด สองพันห้าร้อย คอมเมนต์ คุณหมูอ้อมกุ้งกล่าวว่ากล้าหรือเปล่าจัดมาตรฐานโรงเรียนทุกโรงเรียนให้เท่าเทียมไม่มีคำว่าโรงเรียนคนรวยโรงเรียนคนจนปรับค่าเทอมให้เสมอภาคกันทุกโรงเรียนโดยเน้นสร้างนักเรียนที่มีคุณภาพไม่ใช่หาเงินจากนักเรียนเพื่อธุรกิจโรงเรียนโพสต์นี้จาก You Like ได้รับ สามพันแปดร้อยสิบแปด likes คุณอาหาอาหาอากล่าวว่ามึงหาครูดีๆก่อนเลยคนเป็นครูควรจะต้องสอบต้องแย่งกันเข้ามาเป็นครูให้เงินเดือนเยอะๆแบบเมืองนอกไม่ใช่ที่หางานทำไม่ได้ก็มาสมัครครูโพสต์นี้จาก YouTube ได้รับ แปดสิบห้า likes คุณส้ม แอล บี กล่าวว่าเรียนเพื่อใช้ไม่ใช่แต่เพื่อสอบอย่างเดียวพอสอบเสร็จก็ลืมหมดแล้วค่ะโพสต์นี้จาก YouTube ได้รับ ห้าสิบเจ็ด likes คุณสัทพัฒน์เด่นดวงกล่าวว่าเด็กนักเรียนไม่รู้เรื่องโทษครูเด็กเกเรโทษครูอะไรอะไรก็โทษครูเพราะอะไรนั่นล่ะเพราะว่าครูเนี่ยมัวแต่ต้องไปทำประเมินบ้าบอไงเลยไม่ค่อยมีเวลามาสอนนักเรียนก่อนจะปฏิรูปโรงเรียนปฏิรูปสมองไอ้พวกรัฐมนตรีการศึกษาก่อนดีกว่าโพสต์นี้จาก You Likes ได้ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบเอ็ด likes คุณซิกดักจีจีกล่าวว่าครูต้องมีคุณภาพและเป็นตัวอย่างให้นักเรียนครูบอกว่าการกินเหล้าเป็นสิ่งไม่ดีแต่ตอนเย็นนั่งกินเองผมเห็นความห่วยของการศึกษาเมื่อเปรียบเทียบกับต่างชาติการคอร์รัปชันแบบหน้าด้านๆของตำรวจครูนักการเมืองหรือข้าราชการผมคิดว่าถ้าจะพัฒนาการศึกษาต้องเริ่มจากการ standardize ข้อสอบทุกๆปีไม่ใช่ข้อสอบปัญญาอ่อนแบบ โอเน็ต ที่ได้ยินกันในข่าวบ่อยๆโพสต์นี้จาก YouTube เจ็ดสิบสอง likes คุณ Lonely Hearts กล่าวว่าเอาจริงๆเลยนะครับผมเรียนม.ปลายสายวิทย์และคณิตแต่โรงเรียนที่ผมเรียนแทบจะไม่มีอุปกรณ์การทำแลบเลยผมเรียนจบม หก ไปแบบมึนๆไม่เคยสอนแม้แต่วงจรไฟฟ้าง่ายๆสอนแต่ทฤษฎีและอีกปัญหาใหญ่เลยนะครับมีหลายวิชาที่พวกนักเรียนเนี่ยอยากมีความรู้แต่ครูไม่อยากสอนให้งานแล้วก็หนีหายไปหรือบางทีไม่มาสอนเลยบ่อยๆครับจะเอาความรู้มาจากไหนโพสต์นี้จาก YouTube ยี่สิบหก likes การศึกษาไทยพร้อมแล้วสำหรับการพัฒนาในวิดีโอตัวถัดไปเราต้องการนำเสนอเรื่องราวที่น่าสนใจในห้องเรียนหากท่านมีประสบการณ์ทั้งดีและไม่ดีที่สามารถเล่าสู่กันฟังเชิญแบ่งปันเรื่องราวของท่านโดยติดตามและคอมเมนต์ลงในวิดีโอของเราทั้งช่องทาง YouTube และ Facebook ของ Sprouts ห้า เรื่องที่น่าสนใจที่สุดจะได้รับการคัดเลือกลงในวิดีโอตัวถัดไป